กลับมาพบกับนาเบิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมณวันที่นาเบิร์ตได้อัดคลิปนี้มีอีเวนต์ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเรากับกล้องค่ายหนึ่งนั่นก็คือกล้องจากค่าย Fujifilm นั่นเองโดยที่ว่าเขามีอีเวนต์ในส่วนตัวงาน Fuji Gina แล้วก็ Fuji X Summit นะซึ่งภายในงานเนี่ยเขาได้มีการเปิดตัวกล้องรุ่นใหม่อยู่ด้วยกันอยู่ 1 รุ่น นั่นก็คือ Fuji X-S20 นะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยนาเบิร์ตแล้ว XS20 เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาแล้วมันดีกว่าตัว XS10 มากน้อยแค่ไหน ถ้าอยากรู้แล้วก็ก่อนจะไปดูกันนะครับผมใครที่ยังไม่เคยสัมผัสหรือว่ายังไม่เคยรู้จักกับกล้องในตระกูล XS Series มาก่อนสามารถเข้าไปดูรีวิวในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera ได้นะครับผมซึ่งนาเบิร์ตเป็นคนรีวิวเอาไว้เองนะดูจบแล้วนะอย่าลืมฝากกด Subscribe ในช่องทาง YouTube เอาไว้ให้ด้วยนะครับผม สำหรับ XS20 นะครับผมเป็นกล้องที่ต้องเรียกว่ามีการพัฒนาปรับแต่งความสามารถให้เข้ากับในเจเนอเรชันในปัจจุบัน ซึ่งถ้าให้พูดถึงความแตกต่างกับตัว XS10 เดิมเนี่ยนะสิ่งแรกที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะ XS20 เนี่ยเขาจะใช้แบตเตอรี่เหมือนกับตัว XT5 เพราะฉะนั้นเรื่องความอึดเรื่องความต่อเนื่องในการใช้งาน คุณได้ใช้งานแบบต่อเนื่องทั้งวันอย่างแน่นอน ที่น่าสนใจคือมันสามารถใช้งานควบคู่กับ accessory เสริมอย่างตัว Cooling Fan ได้ เพราะว่าฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอเห็นตัวแบบนี้นะครับผมเขารองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง VO 6.2K กันเลยทีเดียว ได้ทั้งแบบ 422 10 บิต แล้วก็ OI ด้วยนั่นเอง มันจึงเป็นเหตุผลว่า เฮ้ยทำไมกล้องรุ่นนี้มันสามารถที่จะต่อในส่งตัว Cooling Fan ได้ซึ่งพอพูดถึงตรงนี้ปุ๊บ หลายคนบอก โอ้โห กล้องรุ่นนี้มันเป็นกล้องที่แบบว่าเน้นงานวิดีโออย่างแน่นอน ต้องบอกว่าไม่เชิงว่าเป็นกล้องวิดีโอ เพราะว่าเป็นการเอาฟีเจอร์ VO จากในตัว XT5 มาใส่ในตัว XS20 ก็จะพูดแบบนั้นก็ไม่ผิดเท่าไหร่ตรง Dial Mode ด้านบนนะครับเขามีในส่งตัว Vlog Mode ซึ่งปกติแล้วกล้องรุ่นอื่นๆเนี่ยนะจะไม่ค่อยมีในส่งตัวโหมดนี้มาให้ใช้งาน มี1ฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่แกะกล่องฟีเจอร์นั้นก็คือ Priority Mode เป็นโหมดที่จะให้ความสนใจกับสินค้าที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของเรา พอพูดแบบนี้ปุ๊บบางคนบอกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนฟีเจอร์จากกล้องบางค่าย ถ้าจะพูดแบบนั้นก็ใช่ หลายๆท่านใช้กล้องในการทำไลฟ์สด live stream แล้วก็ไลฟ์ขายของออนไลน์ ต้องรอดูกันอีกครั้งว่าเมื่อเราเอาไปใช้งานจริงในสถานการณ์จริงๆเนี่ยนะ เจ้า Priority Mode ตรงนี้เนี่ยมันจะตอบโจทย์เราได้ดีมากน้อยแค่ไหนด้วยนั่นเอง ระบบโฟกัสนะครับ บอกเลยว่าทาง Fuji เขาเคลมไว้เลยว่า XS20 เนี่ยประสิทธิภาพในเรื่องของการโฟกัสแทบจะ boost แล้วก็ยกเครื่องขึ้นมา ใครที่เคยสัมผัส XH2 XH2S แล้วก็ XT5 คุณจะได้สัมผัสแบบนั้น เขาสามารถที่จะ track ในส่วนตัว Bird Plane Train ได้เหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่ารุ่นพี่ทำยังไงรุ่นน้องทำได้แบบนั้นเหมือนกันเลย ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปในภาค field test ว่ามันจะสามารถตรวจจับได้แม่นยำเทียบเท่าหรือว่าโดดเด่นมากกว่ารุ่นพี่ของเขาทั้งตัว T5 เอง H2 แล้วก็ H2S เองก็ดี ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ที่ถูกปรับเพิ่มเติมความสามารถเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวระบบกันสั่น 5 แกนนะ ก็ยังมีให้ใช้งานอยู่เช่นกัน โดยที่ว่ารอบนี้เนี่ยใน XS20 เขาก็เคลมไว้สูงสุดอยู่ที่ 7 stop ด้วยกัน จอ LCD ก็ยังเป็นจอแบบ flip ข้าง มีการเพิ่มความละเอียดของตัวจอให้สูงขึ้น หรือจะเป็น Killer Feature อย่าง Film Simulation ก็ยังมีมาให้ใช้งานอย่างครบครันอยู่เหมือนเดิม น่าเสียดายที่ slot card ยังเป็น slot card แบบ SD card แค่ 1 สล็อตอยู่ สำหรับราคาของ Fujifilm X-S20 จะเริ่มต้นอยู่ที่ 45,990 บาท โดยเป็นราคาของชุด body เพียงอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเป็นราคาของชุด kit เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 49,990 บาทด้วยกัน โดยเลนส์ kit ที่ได้จะเป็นเลนส์ kit ช่วง 15-45 นั่นเองสำหรับใครที่ทำการ Pre-Booking ในช่วงล็อตแรกนี้ก็จะได้รับของพรีเมียมสุดพิเศษจากทาง Fujifilm ไปด้วยนะครับผม แต่ถ้าใครสนใจกล้อง Fuji หรือเลนส์ Fuji นะครับผมอาจจะเป็น XS20 ก็ได้ XT5 XH2 หรือ XH2S สามารถเข้าไปชมสินค้าในเว็บไซต์ของร้านกล้องสีชมพู เพื่อนๆสามารถที่จะกดโค้ดที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์เพื่อเป็นส่วนลดใช้ในการสั่งซื้อสินค้ารายการนั้นๆ และทุกๆออเดอร์จะช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรารวมถึงนาเบิร์ตในการที่จะทำคลิปผ่านทางช่องทางของ YouTube ในนามของ Zoom Camera เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มีคลิปใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมอุดหนุนสินค้าจากร้านกล้องสีชมพูด้วยนะครับผม พอเราเห็นภาพรวมของเจ้า XS20 ตรงนี้แล้ว แน่นอนครับว่ามันมีหลาย ๆ เรื่องที่พัฒนาขึ้นมาจากตัว XS10 แต่ถ้าเราจะมาเทียบกับตัว XT5 นะครับผมต้องบอกเลยว่า ใครที่เน้นงานภาพนิ่ง ขีดเส้นใต้นะ เน้นงานภาพนิ่งเป็นหลักนาเบิร์ตแนะนำว่าคุณไป X-T5 ได้เลยนะครับผม เพราะว่าเอาแค่เรื่องเซนเซอร์นะครับผม X-T5 ใช้เซนเซอร์ เป็น X-Trans CMOS 5 นะครับผมตัว XS20 ยังเป็น X-Trans CMOS 4 อยู่ โอเคแหละว่าหน่วยประมวลผลจะเป็นหน่วยประมวลผลตัวเดียวกันก็ตามทีนะครับผม 26 ล้านใน XS20 โอเค มันเพียงพอต่อการใช้งานนะ แต่ถ้าใครเป็นสายซีเรียสนะครับผมนะ แน่นอนพวกความละเอียดสูงๆ มันสามารถที่จะถ่ายมาแล้ว แล้วเอาภาพนั้นๆมา crop เฉพาะส่วนได้ดีกว่านั่นเอง และอย่าลืมว่า X-T5 เขามีโหมดพิเศษอย่างตัว Pixel Shift ที่จะช่วยเพิ่มความละเอียดให้กับตัวภาพที่ถ่ายออกมาด้วยนั่นเอง แต่ถ้าใครต้องการกล้องที่มีความ Hybrid เป็นกล้องสาย travel ที่มีความเล็กเบากระทัดรัด โดยเฉพาะใครที่เป็นสาย vlog สายทำไลฟ์แล้วก็เป็นกล้องสายสตรีมมิ่งนะครับผม XS20 ตอบโจทย์มากกว่า เพราะอย่าลืมนะครับว่า X-T5 จอ LCD ของเขาจะเป็นแบบจอทิวไม่ใช่จอแบบ Vari Angle นั่นเอง แล้วถ้านำมาเทียบกับกล้องที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน โดยนำ base ราคาเป็นตัวตั้ง ก็จะมีคู่เทียบโดยตรงอย่างตัว EOS R7 และ A6006 ทั้ง 3 รุ่นตรงนี้เป็น APS-C เหมือนกันก็จริง แต่ Canon จะมีค่า Crop Factor อยู่ที่ 1.6x ความละเอียดพิกเซล R7 จะมีความละเอียดที่เยอะที่สุดอยู่ที่ 32 ล้านด้วยกันนะครับผม ในขณะที่ Fuji จะอยู่ที่ 26 ล้าน ส่วน Sony จะอยู่ที่ 24 ล้าน ระบบกันสั่นมีเหมือนกันนะครับผม 5 แกน แต่ละค่ายก็จะมีการเคลมที่แตกต่างกันออกไป มันจะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆใช้เลนส์ช่วงไหนด้วยเช่นกัน R7 กับตัว XS20 นะ จะเป็นจอแบบ flip ด้านข้างออกมา ส่วนถ้าเป็น Sony A6006 เป็นจอแบบ tilt up หรือเป็นการจอที่แบบว่ากางขึ้นด้านบนนะครับผม และมีความละเอียดที่น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับ XS20 และ R7 ระบบโฟกัสก็ยังใช้ระบบโฟกัสแบบ Hybrid AF เหมือนกันทั้ง 3 ค่ายนะครับผม จะมีความแตกต่างกันใน detail ปลีกย่อยในส่วนของตัวพวก Animal AF Plane AF Train AF นะครับผม ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าทั้ง Fuji แล้วก็ Canon นะครับผมทำผลงานได้เรียกว่าสูสีกันนะครับผม เพราะว่าเป็นกล้องที่อยู่ใน generation ที่ใกล้เคียงกันนะครับผม ส่วนของ A6006 เนี่ยที่แบบว่าเป็น scene detail พวกนี้เนี่ยนะ มันอาจจะได้ไม่เท่ากับกล้องทั้ง 2 รุ่นตรงนี้ เพราะว่าเขาออกมาก่อนสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม แต่เรื่องโฟกัสนะครับ ทาง Sony ก็ถือว่าไว้ใจได้ โดยเฉพาะการใช้ Eye Tracking อัตราการรัวต่อเนื่องก็ยังยกให้กับทาง Canon เพราะเขารัวได้สูงสุดอยู่ที่ 15 เฟรม per sec แบบชัตเตอร์กลไก และ 30 เฟรม per sec แบบชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ ส่วนถ้าเป็นงานวิดีโอ อันนี้ต้องยกให้กับทาง XS20 เพราะว่าเขาสามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 6.2K นะครับผม รวมไปถึงพวก format อื่นๆ อย่างเช่น DCI 4K นะครับผม 2K Full HD แบบ 240 Slow Motion ได้ขนาดนั้นกันเลยทีเดียว ใครจะเอาไปถ่ายวีดีโอในระดับซีเรียส เอาไฟล์ไปทำการเกรดสี ทั้ง 3 รุ่นตรงนี้ก็มีไฟล์ Log มาให้ใช้งานด้วยเช่นกัน จะมีแค่ Fujifilm ที่จะมีภาษีดีกว่าในส่วนของตัว Film Simulation ที่จะทำให้ไฟล์ของเราไม่ว่าจะเป็นไฟล์ภาพนิ่งหรือไฟล์ VO จะให้ Mood and Tone เหมือนกับโทนฟิล์มนั้นๆในอดีต แบตเตอรี่อึดเหมือนกันนะครับผมทั้ง 3 รุ่นตรงนี้สามารถรองรับการใช้งานได้ตลอดทั้งวันอย่างแน่นอน รวมไปถึงสามารถใช้ USB ในการชาร์จไฟได้เช่นกัน สล็อตการ์ดจะมีเพียงแค่ R7 ที่ใช้สล็อตการ์ดแบบ Dual Slot รองรับแบบ SD card เท่านั้นนะครับผม ส่วนถ้าเป็น XS20 กับ A6006 จะเป็นสล็อตการ์ดแบบช่องเดียวรองรับแบบ SD card เช่นกัน และสุดท้าย R7 มีน้ำหนักมากที่สุดเมื่อเทียบกับ XS20 และ A6006 นะครับผม การมาของ XS20 เป็นการเติมเต็มให้กับกล้อง mirrorless ในตระกูล X Series ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะใครที่กำลังตามหากล้องที่มีความสามารถในเชิงความเป็น Hybrid ทั้งงานภาพนิ่งและก็งาน VO แต่ต้องการกล้องที่มีความเล็กเบากระทัดรัด แต่อัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ระดับคุณภาพน้องๆ flagship นาเบิร์ตกล้าพูดเลยว่า XS20 ตัวนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆได้อย่างแน่นอน ในระดับราคาที่เมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วนาเบิร์ตเชื่อว่า XS20 สามารถทำผลงานออกมาได้เทียบเคียงหรืออาจจะทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอน ส่วนใครที่กำลังรอในส่วนตัว Full Review ของตัว XS20 นะครับผม คุณกด Subscribe ในช่อง YouTube ของ ZoomCamera รอเอาไว้ได้เลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวนาเบิร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ